กับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องท่านหมื่นอโยธยานะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับเครื่องรางของขลัง นะครับแล้วก็วิชาไสยศาสตร์ รวมถึงนะครับการปฏิบัติของคนโบราณนะครับที่กระทำต่อ วัตถุอาถรรพ์หรือเครื่องรางของขลังนะครับที่ถูกปลุกเสก จาก ผู้ทรงวิทยาคม หรือ เป็นพระเกจิหรือว่าเป็นอาจารย์ ทั้งสายดำและสายขาวเนี่ยนะครับเขามีวิธีการปฏิบัติต่อเครื่องรางของขลังของเขาอย่างไรนะครับเครื่องรางของขลังของเขาเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยที่ผมได้พูดถึงนะครับไม่เฉพาะเจาะจงว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างหรือว่าสองประเภทนะครับหลักๆเลยนะของคนโบราณของคนสมัยก่อน หนึ่งก็คือของตัวโปรดนะครับ สองก็คือของที่เป็นของทั่วไปที่เขาสร้างขึ้นนะครับ ของตัวโปรดนี้ก็จะเป็นของที่อยู่ใกล้ชิดเขานะครับที่ได้มาจากบรรพบุรุษของเขาหรือว่าเป็นอาจารย์ที่ ให้สืบทอดมานะครับนั่นก็คือเป็นของตัวโปรดอย่างของทั่วไปก็คือเขาก็จะสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อให้ไปปกปักรักษาคุ้มครองตรงนั้นตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นเครื่องรางของขลังที่ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับที่ผมอยากจะมาพูดให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยนะครับได้รับฟังนะครับส่วนการปฏิบัตินะครับทุกท่านนี่อาจจะเคยได้ยินมานะครับว่า เครื่องรางของขลังของเขาเนี่ยนะครับนอกจากการสวดเสกให้มันมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับเขามีการทำบุญให้ด้วยนะครับการทำบุญเนี่ยทุกท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นการไปถวายสังฆทานที่วัดแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเครื่องรางของขลังนั้นๆไม่ว่าจะเป็นตัวโปรดหรือไม่ใช่ตัวโปรดเนี่ยทุกท่านอาจจะไปเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะมันก็กระทำได้นะครับแต่คนโบราณหรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ย เขาจะทำในลักษณะที่แบบว่าตั้งกองบุญนะครับถ้าตั้งกองบุญเนี่ยทุกท่านก็จะสงสัยไปอีกนะครับว่าจะเอาเงินมาจากไหนนะครับคนโบราณโบราณเนี่ยบางคนเนี่ยหรือว่าเป็นคนจนเนี่ยก็ไม่สามารถตั้งกองบุญได้เลยสินะครับ ตั้งได้นะครับมันมีวิธีอยู่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือว่าการตั้งกองบุญเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันผมจะอธิบายก่อนครับว่าต้องใช้เงินมากมายมหาศาลคืออย่างสมมุติว่าเราจะทำบุญหาผู้ตายหรือทำบุญหากระดูกนะแต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีหมอนมีเสื่อมี ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับที่จะมาทำบุญให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าทำบุญหากระดูกเนี่ยนะแล้วก็จะเป็นวันที่รวมญาติแล้วก็จะมีมหรสพบางคนฐานะดีหน่อยนะก็จ้างคอนเสิร์ตหรือว่าจ้างดนตรีมาเล่นแล้วก็เลี้ยงแขกที่มาในงานนั้นล้มวัวล้มหมูเนี่ยโอ้หลายตัวเหมือนกันก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ก็เอาตามฐานะแล้วกันนะครับแล้วทีนี้ นะครับไอ้ตรงนั้นมันคือกองบุญที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นในปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะครับมีแทบทุกภาคเลยนะครับกองบุญที่ผมว่าเนี่ยนะครับคนจนก็สามารถทำได้นะครับ ของนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโปรดหรือไม่ตัวโปรดเนี่ยนะครับมันจะกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือว่าผมจะยกตัวอย่างผมนะครับที่ผมเคยไปทำนะครับ ตามกำลังศรัทธาที่เรามีนะครับหลักๆเลยก็จำนวนตัวเลขนะครับก็ถ้าเป็นของตัวโปรดบวกถึงกับ สถานภาพเงินเดือนเราหรือว่าเงินของเราที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็หลักพันห้าร้อยแล้วก็หลักร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับเอาตามกำลังที่เรามีอยู่นะครับ ก็นำเงินส่วนนี้นะครับแล้วก็สังฆทานหนึ่งถังนะครับสังฆทานหนึ่งถังเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องไปซื้อตามร้านนะเราสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่เป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เอาไปให้พระหรือให้พระเนี่ยทำนะครับแล้วเราก็ต้องไปบอกพระด้วยว่าขอตั้งกองบุญเล็กๆนะบอกงี้นะครับพระก็จะสวดให้แต่ผมไม่รู้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ พระเนี่ยนะครับยังเข้าใจในการทำตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าไปเข้าใจเป็นภาพใหญ่อย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้ก็คือว่าการทำบุญหากระดูก มันต้องใช้เงินเยอะนะครับเป็นวันที่รวมญาติจ้างคนทรงคอนเสิร์ตมหรสพอะไรเนี่ยทุกคนอาจจะไปมองภาพนั้นหรือว่าพระปัจจุบันเนี่ยอาจจะไปมองภาพนั้นหรือเปล่านะครับแต่ผมที่ผมเคยไปทำเนี่ยนะกับพระที่อยู่แถวบ้านผมเนี่ยนะท่านเข้าใจนะครับแต่ก็มีหลายรูปนะครับที่ไม่เข้าใจซึ่งในการจดบันทึกของวัดท่าการร้องเนี่ยก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าคนสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นคนเล่นของเนี่ยเขามักจะมาทำบุญ หรือว่าตั้งกองบุญให้กับเครื่องรางของขลังของเขาไม่ว่าจะตัวโปรดหรือไม่ตัวโปรดก็ตามเนี่ยเขามักจะทำอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนะครับไปทำที่ไหนก็ไปทำที่พระนะครับให้พระตั้งกองบุญให้นะครับแล้วก็เราก็เอ่ยในใจนะครับบางครั้งบางทีก็จดใส่กระดาษเหมือนกันนะครับว่าจะให้ใครให้ใครจากนั้นก็เผานะครับเผาแล้วก็เอาใส่ภาชนะไว้แล้วหลังจากนั้นก็กรวดน้ำเทลงไป นะครับเป็นการ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหรือตั้งกองบุญ กองบุญใหญ่นะครับ ให้กับเครื่องรางของขลัง ของขุนพลขุนศึกหรือ ผู้ที่เล่นของในสมัยก่อนนะครับเขาจะทำกันในลักษณะแบบนี้แม้กระทั่งขุนแผนนะครับการจดบันทึกของวัดท่าการร้องก็ได้จดเอาไว้นะครับว่า ขุนแผนวีรบุรุษในตำนานหรือว่าขุนศึกขุนพลแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะก็ถูกจดบันทึกเอาไว้นะครับว่าเขาทำนะครับแม้กระทั่งบรรพชนบรรพกษัตริย์เนี่ยหรือว่าพระมหากษัตริย์อยุธยาเนี่ยก็ทำนะครับ ส่วนมากแล้วจะทำนะคนที่มีวิชาอาคมเนี่ยเขาจะทำเขาจะสละทรัพย์ของเขานะครับเพื่อทำให้กับเครื่องรางของขลังของเขานะครับบางคนฐานะดีนะครับก็ทำปีละสองครั้งนะครับบางคนฐานะไม่ค่อยดีก็ทำปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับหรือไม่บางทีก็นานๆทำครั้งนะครับมันจะช่วยให้เครื่องรางของขลังของเขาเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์นะครับสามารถ ช่วยดลบันดาลในสิ่งต่างๆนะครับแต่คนสมัยก่อนนั้นส่วนมากแล้วจะเอาไปใช้ในการรบการศึกซะมากกว่านะครับเขาไม่ค่อยได้มาให้บอกหวยบอกอะไรเหมือนคนปัจจุบันนี้นะครับอันนั้นก็คือเป็นเรื่องราวที่ผมได้มาเล่าให้ฟังสำหรับผู้ที่เล่นของอยู่หรือว่าผู้ที่กำลังจะเล่นของหรือว่ามีของอยู่แล้วนะครับอยากจะทำบุญให้กับเครื่องรางของขลังตัวเองนะครับผมเชื่อนะครับว่าผู้ติดตามของผมเลยคนที่เข้ามาดูผมอยู่เนี่ย จะต้องมีคนที่ได้รับมรดกตกทอดเป็นเครื่องรางของขลังที่มีวิญญาณอาจจะเป็นวิญญาณที่ถูกปลุกเสกมาจากวิญญาณดวงวิญญาณคนตายไปแล้วนะครับเอามาเป็นเครื่องรางของขลังหรือ ถูก ปลุกเสกมาด้วยผู้ทรงวิทยาคมนะครับปลุกเสกเป็น รูปร่างเป็นตัวตนเนี่ยที่เรียกให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือสายขาวนะครับท่านที่เข้ามาดูอยู่เนี่ยก็สามารถไปทำได้อย่างที่ผมพูดนะครับแต่ปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่านะครับ พระนั้นท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดให้ท่านฟังหรือเปล่านะครับหรือจะไปเข้าใจในกรณีที่แบบต้องทำบุญใหญ่ไปเอาตรงเอาเต็นท์มาหรือทำบุญหากระดูกอย่างที่เราเข้าใจนั้นมันต้องใช้เงินเยอะคือจริงๆแล้วไม่ต้องได้ใช้เงินขนาดนั้นนะครับเราใช้แค่เงินอย่างที่ผมบอกตามจำนวนที่ผมได้พูดมาเมื่อข้างต้นนี้นะครับก็คือตั้งกองบุญเล็กนะครับให้เขานะครับเอาตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ที่เรามีนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็หลักร้อยห้าสิบนะครับจะสองร้อย สามร้อยก็ได้นะครับแต่จะต้องระบุไว้แต่ถ้าเกิดว่าเรา จำได้นะครับของตัวโปรดหรือไม่ตัวโปรดของเรามันไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นเราก็ระลึกในใจนะครับได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนท่านไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเปล่า ส่วนพระนั้นจะดีไม่ดีนะครับถ้าทำมาทำพิธีให้นะครับยังไงก็ได้แน่นอนนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับท่านสบายใจได้เลยเหมือนกับบุญนะครับไปทำบุญกับพระที่ไม่ดีโดยที่เราไม่รู้นะครับกรณีที่เราไม่รู้นะว่าพระองค์นี้ไม่ดีเนี่ย ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจนะครับท่านเต็มใจนะครับท่านมีจิตใจที่ผ่องใสแล้วตั้งใจไปทำบุญให้กับผู้ใดก็แล้วแต่สุดท้ายท้ายสุดไม่ว่าพระองค์นั้นนะครับจะดีหรือไม่ดีบุญท่านได้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องพระองค์นั้นที่ไม่ดีนะครับ ก็เป็นกรรมของเขาคนละส่วนกันนะครับอันนี้ก็คือว่าผมมาอธิบายให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยได้เข้าใจนะครับในการทำบุญแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพระองค์นี้ไม่ดีนะครับเราก็แค่ไม่ต้องไปทำบุญเท่านั้นเองนะครับเราก็เลือกกับพระที่เราไม่รู้แล้วก็พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังคลิปของผมนะครับที่ได้มา เล่าให้ฟังว่าคนสมัยก่อนนอกจากจะมีการสวดเสกเลขยันต์ประสิทธิ์ ให้กับเครื่องรางของขลังของเขาแล้วเนี่ยนะครับ เขายังมีวิธีการที่จะทำให้เครื่องรางของเขาเนี่ยเครื่องรางของขลังของพวกเขาเนี่ยนะครับมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือการไปตั้งกองบุญนะครับโดยสละทรัพย์ของตัวเองแล้วก็ให้พระทำนะครับ ตั้งกองบุญอย่างที่ผมบอกไปอย่างเมื่อกี้ท่านก็สามารถไปทำได้นะมันคนละอย่างกันนะครับกับการที่เราไปถวายสังฆทานที่ วัดแล้วก็ถวายกล่าวคำถวายสังฆทานมันคนละอย่างกันถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันได้ไม่เต็มนะครับมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับถ้าเราเฉพาะเจาะจงตั้งเป็นกองบุญอย่างที่ผมได้บอกไปอันนี้คือเขาจะได้เต็มได้เยอะได้มากด้วยนะครับผมก็เคยทำนะครับผมก็เคยทำไม่ใช่ว่าผมไปจำจากตำรามาแล้วก็เอามาพูดนะครับผมเคยทำนะครับผมเคยทำเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยมีเครื่องรางของขลังอของที่ประจำตระกูลนะครับที่ได้มานะจะเป็นอะไรผมก็ขอสงวนไว้ตรงนี้นะครับคงไม่ว่ากันนะผมก็ทำมีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาที่เรามีอยู่นะครับอันนี้ก็คือมาแบ่งปัน ความรู้มาแบ่งปันสาระที่ถูกลืมเลือนไปนะครับมันจะมีเครื่องรางของขลังอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่ว่าไม่ต้อง อทำกองบุญให้นะครับแต่จะต้องเลี้ยงด้วยเลือดเลี้ยงด้วยการพรมนะครับนั่นก็คืองั่งนะครับงั่งนี่จะมีความโดดเด่นแทบทุกยุคทุกสมัยแต่การจดบันทึกนะครับบันทึกอื่นๆอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงนะครับก็คือไม่ได้ถูกกล่าวถึงเลยเรื่องงั่งนะครับทั้งๆที่ เป็นเครื่องรางของขลังหลักเลยนะครับของบ้านเมืองกรุงศรีอยุธยาและยุคอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่นู่นไล่ขึ้นไปนะครับสุโขทัยลพบุรีละโวอะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะมีเครื่องรางของขลังที่เป็นหลักเลยในใช้ในการออกรบที่ขาดไม่ได้เลยก็คืองั่งนี่แหละนะครับไม่ว่าจะสายดำสายขาวเนี่ยนะครับงั่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะทำบุญให้หรือไม่ทำบุญให้ ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับอันนี้คือกรณีที่ผมพูดถึงงั่งนะครับแต่หลักๆและวิธีการที่บูชางั่งหรือว่าการที่เลี้ยงงั่งที่ดีที่สุดก็ อย่างที่ผมบอกไปก็คือการพรมนะพรมก็คือการมีอะไรกันนะครับการมีอะไรกันแล้วก็ให้อาจารย์มากระทำพิธีอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการพรมงั่งหรือการเลี้ยงงั่งของคนโบราณเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับแทบจะปฏิบัติเหมือนกันทุกยุคทุกสมัยส่วนจะมีอะไรกันกี่ครั้งนะครับก็ขึ้นอยู่ตำราการสร้างงั่งนั้นๆของครูบาอาจารย์นั้นๆเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมมาบอก ส่วนพวกเครื่องรางของขลังที่ไม่ได้มีตัวตนเช่นผ้ายันตะกรุด พระเครื่องพวกนี้นะครับคือเราไม่ต้องไป ทำบุญให้นะครับเราแค่ให้ คนที่มีวิชาอาคมหรือว่าเป็นอาจารย์เป็นพระเกจิเนี่ยปลุกเสกให้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้คือผมมาพูดถึงในกรณีที่เป็นเครื่องรางของขลังที่มีตัวตนนะครับเป็นวิญญาณและถูกปลุกเสกด้วยผู้ทรงวิทยาคมนะครับไม่ว่าจะกำดินกำทรายกำอะไรก็แล้วแต่คือต้นมงต้นไม้แล้วมาปลุกเสกให้มีตัวตนนั่นคือเป็นการสร้างจากผู้มีวิชาอาคมนะครับมันมีบางตำรานะครับที่ถูกสร้างขึ้นด้วยสมาธินะครับการสร้างของของคนโบราณนะครับนั่นเป็นพื้นฐานนะครับอันนี้คือเป็นพื้นฐานการสร้างของจากสมาธินะครับทุกท่านอาจจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับว่าการสร้างของจากคนที่ ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์นะครับมันเป็นพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะครับการสร้าง ของจากการทำสมาธิเนี่ยนะครับอย่างสมมติว่าเขาจะสร้างเป็นควายธนูนะครับเขาก็จะสร้างจาก การนั่งสมาธิแล้วเขาก็จะมีคำบอกคำสวดนะครับให้เพ่งระลึกนึกถึงในวัตถุนั้นๆที่เราอยากจะให้เป็นไปนะครับมันต่างจากการปลุกเสกที่เอาปั้นเป็นรูปวัวรูปควายแล้วก็เอามาตั้งแล้วก็ปลุกเสก มันคนละอย่างกันอันนี้คือไม่ต้องปั้นไม่ต้องมีรูปปั้นรูปภาพอะไรเลยนะครับก็สามารถนั่งสมาธิแล้วสร้างขึ้นได้เลยนะครับมันเป็นพื้นฐานนะครับของคนที่จะถ่ายทอดวิชาให้กับอีกคนคนหนึ่งหรือที่เรียกว่าลูกศิษย์นั่นเองนะครับถ้าสร้างได้นะครับก็ถือว่าเป็นการผ่านขั้นตอนนะครับถือว่ามีจิต ที่สามารถที่จะปลุกเสกเครื่องรางของขลังอื่นๆได้นะครับแล้วอาจารย์ก็จะทำให้ลูกศิษย์นั้นนะครับ สร้างของขึ้นมาตามลำดับขั้นตอนแต่ละสำนักที่เขาจะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์นะครับแต่ว่าพื้นฐานนะครับจะต้องมีคือการฝึกจิตนะครับฝึกจิตให้มั่นคงนะครับให้เป็นสมาธิเมื่อจิตมั่นคง เมื่อจิตนิ่งนะครับก็สามารถปลุกเสกอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องปลุกมีวัตถุนั้นๆไม่ว่าต้องมีรูปภาพเป็นวัตถุเป็นรูปปั้นนะครับสามารถสร้างได้เลยนั่งอยู่หลับตาปุ๊บสร้างขึ้นได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งนะครับที่ผมนำมาเผยแพร่ให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าเรื่องราว ไสยศาสตร์หรือเครื่องรางของขลังของคนสมัยก่อนเนี่ยมันมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนอีกมากมายนะครับผมคงเล่าวันเดียวคลิปเดียวคลิปนี้คงหมดไม่เป็นแน่นอนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับ เรื่องราวต่อไป ครั้งต่อไปนะครับผมจะหยิบยกในเรื่องราวของประวัติศาสตร์นอกตำราแล้วก็เรื่องราวในอดีตในโบราณกาลนะครับที่ผมนำมาเล่าเนี่ยนะครับตำราการอ้างอิงเนี่ยผมก็เอามาจากการจดบันทึกของวัดท่ากระร้อง แล้วก็คำบอกของครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับ ตกทอดเอาไว้ให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ รู้นะครับส่วนผมเนี่ยนะครับก็เป็นกระบอกเสียงที่มาบอกท่านอีกทีหนึ่งนะครับไว้พบกันใหม่เจอกันใหม่ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ